สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หน่งมานั่งอยู่ในสวนของ Wisley Garden นะคะ Wisley Garden เนี่ยอยู่ในโครงการหลวงนะคะ เป็นโครงการของพระราชินีนะคะ เป็น RHS นะคะ หรือว่าเราย่อมาจาก Royal Horticultural Society นะคะ คล้ายๆกับโครงการหลวงของบ้านเรานะคะ ที่บริหารจัดการโดย สมเด็จพระพันปีนะคะในอดีตนะคะ เดี๋ยวพี่หน่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งมีดอกไม้ต้นไม้แล้วก็มี glass house นะคะ มีสวนกล้วยไม้ มีพันธุ์พืชนะคะ เมืองร้อนเมืองหนาวมากมายนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตพูดถึงประวัตินะคะของ Wisley Garden นิดนึงนะคะ Wisley Garden เนี่ย ครั้งแรกเนี่ยนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 60 เอเคอร์นะคะ แล้วก็ บริหารจัดการนะคะ เจ้าของนะคะเป็น นักธุรกิจนะคะ ตั้งแต่สมัยวิกตอเรียนเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็ขายหมายถึงเปลี่ยนมือนะคะ ขายต่อให้สมาชิกของ RHS นะคะ หรือว่า Royal Horticultural Society นะคะ ชื่อคุณมิสเตอร์จอร์จเฟอร์กูสันนะคะวิลสันนะคะ ท่านก็ซื้อพื้นที่นี้มาประมาณ 60 เอเคอร์นะคะ แล้วก็ท่านในปี 1878 นะคะ ท่านก็เอามาทำเป็นสวนโอ๊กวูดนะคะ หรือสวนไม้โอ๊กนะคะ Experimental Garden นะ แล้วก็สวนนี้นะคะ ก็จะมีพืชพันธุ์ต้นไม้ที่หายากต่างๆนะคะ ปลูกที่นี่ด้วยนะ มิสเตอร์วิลสันเนี่ย ท่านสิ้นเมื่อปี 1902 นะคะ แล้วก็ สวนนี้เนี่ย ก็รู้จักกันในชื่อว่า Graby Farm นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อท่านสิ้นแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนมือให้กับท่านเซอร์โทมัส แฮนบูรีนะคะ ท่านก็ ออกแบบนะคะ สวนนะคะ เป็นสวนในสไตล์อิตาเลียนริเวียร่านะคะ หรือเราเรียกว่าลามบอชาร่านะคะ ในปีแล้วก็วิสลีย์เนี่ย ก็ได้เข้าจดทะเบียนนะคะ อยู่ใน RHS Society ในปี 1903 นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ มีพื้นที่ประมาณ 240 เอเคอร์นะคะ ถามว่ากี่ไร่นะคะ น่าจะต้องคูณ 2.2 มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดก็ตีซะประมาณ 500 ไร่นะคะ ถ้าไม่ผิดนะคะ ประมาณ หรือมากกว่านั้นเนาะ มากกว่านั้นเล็กน้อยนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะก็จะมีสวนดอกไม้ต้นไม้มีร้านขายไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนะคะ เมืองร้อนนะคะ พันธุ์พืชต่างๆที่หายากนะคะ เมล็ดพันธุ์พืชต้นไม้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นส่วนประกอบของการปลูกต้นไม้นะคะ มีหมดนะคะ มีจำหน่ายหมดนะคะ รวมทั้งมีร้านชากาแฟนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นแล้วเด็กๆ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นช่วงปิดเทอมเด็กๆก็ มาเที่ยวกันนะคะ กับผู้ปกครองนะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งเล่น เพราะตอนนี้เป็น social distancing นะคะ นั่งทานชากาแฟกันอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ เด็กๆก็จะเดินเล่นกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ปิดเทอมก็พา ญาติพี่น้องนะคะ ญาติญาติเพื่อนฝูงมาเที่ยวเล่นกันเป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของเซเร่นะคะ ซึ่งพี่หน่งเคยพูดไปแล้วว่าเซเร่เป็นพื้นที่ที่ มีพื้นที่สีเขียว1 ใน 3ของอังกฤษเลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆเลย วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หน่งจะเข้าไปข้างในนะคะ ดูน้องคนนี้กำลังเล่นกับนกนะคะ พี่หน่งจะเข้าไปในสวนนะคะ ก็ เดี๋ยวเราติดตามชมพันไม้ดอกไม้สวยๆกันนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตาม episode ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ